สวัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิวเรื่อง การใช้งานแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบแผนงานวิจัยเรื่องแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่ด้วยวัดร้าง กรณีศึกษาเมืองเก่าเชียงใหม่ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. Tanwutta Thaisuntad และทีมงาน โดยการสนับสนุนของสกสว ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันที่ค้นหาเจดีย์วัดร้างตัวนี้นะคะ เราจัดทำขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวและการค้นหาได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่อำนวยความสะดวกมากขึ้น เมื่อนักท่องเที่ยวใช้งาน และท่องเที่ยวไปด้วยการใช้เว็บไซต์อาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่สะดวกเท่ากับการใช้แอปพลิเคชันที่ผ่านมือถือค่ะ การรีวิวการใช้โปรแกรมเว็บไซต์ของ JD Scanner ได้รีวิวไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวเฉพาะแอปพลิเคชันค่ะ ตัวนี้เราทำในคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ว่าจริงๆต้องทำผ่านหน้าจอมือถือ Android สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Store นะคะ Finding JD ค่ะ เรากดเข้าไปค้นหา JD เบื้องต้น เราจะเจอแบนเนอร์ที่แสดงรายละเอียดของแต่ละวัดขึ้นมา 10 วัดนำร่องนะคะ และมีคำอธิบายเบื้องต้น ในที่นี้เราสามารถเลือกจากหน้าจอมือถือหรือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตได้เลยค่ะ เช่นวัดอินทขิลวัดแรกนะคะ สมาชิกไม่จำเป็นต้องสมัครในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ บุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมข้อมูลได้เลย เพียงแต่ว่าการสมัครสมาชิกจะเกิดขึ้นเมื่อคุณต้องการแสดงความคิดเห็นและร่วมกิจกรรมกับเรา เราก็จะได้ข้อมูลตัวอย่างของกลุ่มผู้ใช้งานมาเบื้องต้นได้ค่ะ แต่การเข้าถึงข้อมูลเพื่อศึกษาหรือใช้งานอย่างคร่าวไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วในหน้าของแบนเนอร์ที่แสดงให้เห็นถึงวัดร้าง 10 วัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นวัด sample ตัวแรก คือวัดอินทขิล เข้ามาก็จะบอกข้อมูลทั้งหมดค่ะที่เกี่ยวข้องกับเจดีย์วัดร้างอย่างคร่าวๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงเจดีย์ขนาดฐานเจดีย์และความสำคัญที่ปรากฏลงไปในเอกสารพงศาวดารต่างๆค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้น ต่อมามีเรื่องของจุดเด่นของเจดีย์ค่ะ และอายุของเจดีย์ นอกจากนี้เรายังบอกถึงสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงที่สามารถลิงก์เชื่อมโยงไป กับตัวเจดีย์นี้ได้ด้วยค่ะ เช่น นักท่องเที่ยวต้องการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว ต่างๆ หาก นักท่องเที่ยวคนนั้นอยู่ในบริเวณที่กล่าวมาทั้งหมด จะส่งผลให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าหากต้องการเยี่ยมชมวัดร้างในย่านเดียวกันนั้น โดย แอปพลิเคชันจะบอก ตำแหน่ง ของพื้นที่ที่ท่านอยู่ และ บอกระยะทางว่าห่างจาก จุดวัดร้าง ที่เรายกตัวอย่างมา ประมาณกี่เมตรค่ะ ในกรณีที่ ท่านกำลังเยี่ยมชมอยู่ณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ณตอนนี้นะคะ เมื่อเราเปิดมา เจดีย์วัดร้าง ของอินทขิลเราจะเห็นว่า ไม่ไกลเกิน จากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์มากนักค่ะ เพียงใช้ระยะเวลาเพียง 50 เมตร และบอก location ของสถานที่ที่ท่านอยู่ หรือท่านตั้งใจที่จะมาเที่ยววัดอินทขิลอยู่แล้ว และต้องการไปเยี่ยมชม สิ่งสำคัญอื่นๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่ใกล้เคียง ก็สามารถไปตาม GPS ตรงนี้ได้เลยค่ะ และบอกระยะทางให้ท่านประเมินเวลาได้เบื้องต้นด้วย นอกจากนี้ เรา ยังจะให้ท่านได้เต็มอิ่มไปกับการท่องเที่ยวเจดีย์วัดร้างในย่านเดียวกันที่เป็นเจดีย์รองลงมาค่ะ มีความสำคัญในระดับรอง แต่เป็นเจดีย์ที่ไม่ได้รับการบูรณะ เพื่อให้ท่านได้ศึกษาได้อย่างครบถ้วนค่ะ ก็จะบอกที่ใกล้เคียงในละแวกนั้น เพราะในแต่ละย่านไม่ได้หมายความว่ามีเจดีย์วัดร้างเพียงอันเดียวที่เรายกมา แต่ยังมีเจดีย์อื่นๆอีกที่ยังไม่ได้รับการบูรณะ และสามารถท่องเที่ยวไปพร้อมๆกันได้กับวัดร้าง ที่พัฒนาแล้ว จนเป็นวัด ที่ถูกฟื้นขึ้นมาค่ะ ท้ายสุด หากท่าน ไม่ได้อยู่ในที่นี้ที่ไหนเลย แต่ท่านต้องการที่จะมาท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ มันก็จะไปขึ้นที่เบราว์เซอร์ของ Google ค่ะ ท่านสามารถ นำทางไปที่เจดีย์วัดร้างนั้นได้เลยค่ะ การใช้งานจะเป็นการใช้งานอย่างง่ายเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หากเราต้องการไปที่วัดป่าแดงหลวง ก็จะบอกข้อมูลเหมือนกันค่ะ เบื้องต้นว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็บอกเจดีย์วัดร้างในย่านเดียวกัน สถานที่ท่องเที่ยวในละแวกเดียวกัน รวมถึงมี GPS ที่นำทางท่านไปยังวัดป่าแดงหลวงให้ง่ายขึ้นอีกด้วย ต่อมาเป็น Travel Route ค่ะ Travel Route นี้เราจัดทำขึ้นเพื่อต้องการนำเสนอให้เห็นว่าการท่องเที่ยว หากท่องเที่ยวเป็นย่าน ท่านก็จะได้รับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากประสบการณ์การท่องเที่ยววัดร้างไปในตัวอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ย่านเศรษฐกิจและพาณิชยกรรมนะคะ แต่ในที่นี้เราอาจจะต้องสมัครสมาชิก เพื่อที่ท่านจะได้ทำกิจกรรมไปกับเราค่ะ หากท่านไม่มีอีเมล ท่านสามารถล็อกอินหรือ Register เพื่อให้ได้มาซึ่งบัญชีผู้ใช้งานนะคะ
ต่อไปจะเป็นการเลือกฟังก์ชันท่องเที่ยวตามย่านนะคะ เมื่อกดเข้าไปที่ Travel Route เราก็จะพบกับช่องทางการท่องเที่ยวต่างๆ ในที่นี้เราลองเลือกศิลปะสมัยใหม่ดูค่ะ ซึ่งเราจะพบว่าด้านในจะประกอบไปด้วยเจดีย์วัดร้างอื่นๆที่อยู่ในย่านนี้ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหรือจุดที่เป็นแลนด์มาร์ค นักท่องเที่ยวสามารถต่อยอดการท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวเจดีย์วัดร้างของเราโดยการตั้งพิกัดไปตาม GPS ที่เรากำหนดไว้เบื้องต้น และในจุดนี้เราสามารถให้นักท่องเที่ยวช่วยกันตอบคำถาม เพื่อเป็นประโยชน์ในการวิจัยได้ค่ะว่าอะไรคือจุดหมายตาของเส้นทางนี้ หรือต้องการแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวสถานที่อื่นๆ ที่มากกว่าการท่องเที่ยวตามที่เรากำหนด เพื่อนำมาใช้พัฒนาร่วมกันได้ค่ะ ฟังก์ชัน Direct เป็นฟังก์ชันที่ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถพูดคุยและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการรายละเอียดต่างๆ ที่ชัดเจนมากขึ้น สามารถใช้ช่องทางตรงนี้แชทข้อความหาให้กับแอดมินได้เลยค่ะ โดยที่สามารถส่งรูปภาพตัวอักษรหรืออีโมติคอนต่างๆ ที่เป็นสื่อในการเล่าเรื่องราวหรือต้องการสอบถามมาทางแอดมินค่ะ ตัวอย่างลองพิมพ์ข้อมูลที่เป็นการสอบถามเบื้องต้นไปทางแอดมินนะคะ จำลองว่าเป็นนักท่องเที่ยว เมื่อเรากดส่งไปเนี่ย จะพบว่าตัวแอดมินที่เป็นระบบออโต้จะให้คำตอบที่เราตั้งค่าไว้ได้ และเมื่อมีการอ่านข้อความภายหลังแอดมินก็จะเข้ามาตอบนักท่องเที่ยวค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน Tourist Info Tourist Info นี่จะเป็นข้อมูลต่างๆที่เราสามารถเพิ่มเติมให้กับนักท่องเที่ยวได้ ในที่นี้เราลองใช้ข้อมูลชุดที่เป็นโบรชัวร์แผนที่ตำแหน่งวัดร้างกับแผนที่ตำแหน่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญตามย่านลงไปนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มแผนที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวได้ เช่น มีข้อห้ามข้อควรปฏิบัติ งานเทศกาลต่างๆ หรือรายละเอียดหรือการประกาศให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบแบบเรียลไทม์ค่ะ พวกเขาจะสามารถเปิดข้อมูลตรงนี้และดาวน์โหลดโดยที่ไฟล์ภาพไม่แตก สามารถซูมขยายได้ แล้วก็สามารถรู้ทันข่าวสารโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สื่อโฆษณาอื่นๆค่ะ เมื่อเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงไปในโทรศัพท์ เขาจะได้รับการแจ้งเตือนที่เป็น notification แบบทันทีทันใดค่ะ หรือเราสามารถตั้งเวลาได้ ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มที่สามารถเข้าไป edit contact info ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของสมาชิกนักท่องเที่ยว ซึ่งพวกเขาสามารถเติมชื่อนามสกุลและข้อมูลส่วนบุคคลได้ตามความต้องการค่ะ ทั้งนี้พวกเขาสามารถสร้าง Member Card ได้ ในกรณีที่เราต้องการมีการนัดหมาย การพบปะ หรือการทำบัตรสมาชิกในเรื่องของอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ค่ะ จากภาพก็จะเห็นว่าสามารถใช้ปุ่มฟังก์ชัน QR code ตรงนี้ สแกนหน้าเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าสแกน QR code ตำแหน่งต่างๆ ที่เราต้องการจะไปตามหาเจดีย์วัดร้างตรงนี้สามารถอ่าน QR code ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าตรง Setting ค่ะ ตรงนี้เราจะสามารถเปลี่ยน password ของสมาชิกได้โดยที่สมาชิกต้องเป็นคนทำ และมีข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้จัดทำตามกฎหมายที่ถูกต้องนะคะ รายละเอียดอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มมาอีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มมานั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรายละเอียดที่ เป็นการพาไปยังเว็บไซต์ JD Scanner ค่ะ ถ้าต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และมีฟังก์ชัน Share Pic คือการแชร์รูปภาพที่ประทับใจร่วมกัน หรือต้องการแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวของแต่ละบุคคลค่ะ ทุกคนสามารถอัปโหลดรูปภาพลงได้ไม่จำกัดว่าต้องเป็นใครนะคะ แต่ว่าถ้าเคยมาเที่ยวแล้วก็สามารถอัปโหลดให้นักท่องเที่ยวท่านอื่นได้ชมต่อไปค่ะ ฟังก์ชันโพลเป็นฟังก์ชันที่มีขึ้นมาเพื่อตั้งแบบสอบถามให้นักท่องเที่ยว สามารถให้ข้อมูลกับทางผู้วิจัยได้ โดยสีส้มจะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลที่มีนักท่องเที่ยวเลือกตอบมากที่สุดค่ะ และแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ สามารถดูได้ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ และก็จำนวน user ที่เข้ามาตอบ ฟังก์ชัน New ก็จะคล้ายๆกับฟังก์ชัน Poll นะคะ แต่ว่าจะพิเศษกว่าคือสามารถประกาศข่าวสารที่จำเป็นต่อการท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่ได้ค่ะ เช่นต้องการประกาศว่ามีกิจกรรมการเดินทัวร์ท่องเที่ยววัดร้างภายในวันที่ที่กำหนด นักท่องเที่ยวที่มีแอปพลิเคชันเราก็จะได้รับข้อมูลการแจ้งเตือน notification ผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดค้นหาในอินเทอร์เน็ต ต่อไปเป็นฟังก์ชัน Event ฟังก์ชัน Event คือฟังก์ชันที่มีเพื่อทำการนัดหมายคล้ายๆเหมือนเป็นตารางงานค่ะ โดยแอดมินจะสามารถเลือกวันที่ต้องการจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นได้และปักหมุดลงไป นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่ สามารถไล่ดูตามไทม์ไลน์ของเวลาและหากนักท่องเที่ยวท่านไหนที่มาท่องเที่ยวในช่วงที่มีเทศกาลที่เราปักหมุดไว้ ก็จะได้รับประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาข่าวอ่านภายนอกได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของทีมที่เป็นฟังก์ชันที่ผู้จัดทำมีใครบ้างสามารถเพิ่มภายหลัง ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชันแชทนะคะ ฟังก์ชันแชทกรุ๊ปตรงนี้จะมีความพิเศษขึ้นมาคือนักท่องเที่ยวสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันได้เลย โดยที่ผู้ที่เข้ามาทีหลังก็สามารถไล่ย้อนขึ้นไปอ่านประวัติข้อความเก่าได้ที่มีการพูดคุยกัน สามารถแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์การท่องเที่ยวหรือการสอบถามอะไรไปเบื้องต้นหรือทักทายเบื้องต้นได้ค่ะ อันนี้จะไม่ใช่เป็นช่องทางของ Direct Chat ของแอดมินนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวจะคุยกันเองได้ค่ะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ นี่ก็จะเป็น คร่าวๆนะคะ ที่ เรา ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวให้สามารถตามหาเจดีย์วัดร้างได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ